และนี่ก็คือร้านสักคิ้วธรรมดาที่สร้างรายได้มหาศาล เชื่อไหมคะ ทั้งหมดนี้ออนเริ่มจากเงินแค่เพียง 50,000 บาทเท่านั้น ใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้าคงจะรู้ว่าออนเคยเป็นพนักงานออฟฟิศใส่สูท present บินต่างประเทศ คุยกับดาราดิวกับนิตยสาร แต่รู้ตัวอีกทีกลายเป็นเจ้าของกิจการร้านสักคิ้วเต็มตัวแล้ว OnKoStudio เริ่มจากศูนย์จริงๆ ออนใช้บ้านนี่แหละ ไม่มีค่าเช่า ไม่มีค่าเซ้งไม่มีค่ามัดจำเงินทั้งหมดออนหมดไปกับค่าเรียนกับค่าตกแต่งห้อง โดยเริ่มจากห้องรับแขกที่บ้านให้กลายเป็นห้องสักคิ้ว โดยค่าออกแบบตกแต่งก็ประมาณ 20,000 เฟอร์นิเจอร์เดิมมีอยู่แล้วเพิ่มก็เตียงสักไฟชั้นวางของสิ้นเปลืองอย่างเช่นเข็มสีเครื่องสักก็ราวๆทั้งหมด
บาท ซื้อ
50,000 บาท แต่พอเปิดร้านเดือนแรกเท่านั้นแหละ ยอดพุ่งไปกว่า 60,000 บาท คืนทุนภายในเดือนเดียว เชื่อไหมออนร้องไห้เลย เพราะมันคือสัญญาณที่บอกว่าออนรอดตายแล้ว ฟังดูเหมือนทุกอย่างจะง่ายใช่ไหมคะแต่จริงๆ หลังจากนั้นปัญหาตามมาเพียบ EP หน้าจะเล่าให้ฟังอย่างหมดเปลือกกว่าจะมาถึงจุดนี้ออนต้องเจออะไรบ้าง เสียน้ำตากับอะไรบ้าง กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ